สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์กับทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Seiko Turtle นะครับ ในรหัส Reference เอส อาร์ พี ซี สี่สิบสี่ เต่าทองนะครับ แล้วก็ เอส อาร์ พี เจ็ดเจ็ดสาม เค วัน เต่าน้ำเงินนะครับ ซึ่งทั้งสองเรือนเป็นนาฬิกาจากเจ้าของเดียวกันนะครับ นาฬิกาสองเรือนนี้ไม่ได้มีอาการเสียหายใดๆนะครับ แต่ลูกค้าตัดสินใจส่งนาฬิกามา service กับทาง Modify Watch Company Limited เนื่องจากอ่านคู่มือนาฬิกานะครับว่านาฬิกาควรจะ service ทุกๆ สามถึงห้า ปีครั้งนะครับ และนั่นคือการตัดสินใจที่ถูกต้องของลูกค้านะครับ เพราะว่านาฬิกาก็ไม่ควรให้เสียก่อนนะครับ การที่เราจะบำรุงรักษานาฬิกานั้น ควรจะบำรุงรักษานาฬิกาโดยการล้างเครื่องทุกๆ สาม หรือว่า ห้า ปี ไม่ควรเกิน ห้า ปีนะครับ ของนาฬิการะบบ automatic นะครับ ส่วนนาฬิการะบบควอตซ์ควรจะเปลี่ยนถ่านทุกๆ สอง ปีครั้งนะครับ แล้วก็ควรล้างเครื่องทุกๆ สามถึงห้า ปีครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองเรือนนี้นะครับ อาการเบื้องต้นนะครับกำลังตกเนื่องจากกำลังลานไม่เพียงพอนะครับทำให้ต้องเปิดกระปุกลานออกมาล้างเครื่องทั้งสองเรือนเลยนะครับ แล้วก็กำลังเครื่องนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ เนื่องจาก มีอาการลานล้านะครับ นาฬิกาที่ใส่ทุกวันกับนาฬิกาที่ใส่นานๆครั้งนะครับ สภาพเครื่องจะบ่งบอกได้แตกต่างกันไปนะครับ เพราะว่านาฬิกาที่ใส่ทุกวันนะครับ จะเสียหายน้อยกว่าสึกหรอน้อยกว่านาฬิกาที่ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ เพราะว่าจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่างจากนาฬิกาสายเก็บนะครับ ที่ลูกค้าเก็บนาฬิกาไว้นะครับทำให้น้ำมันในการหล่อลื่นจักรและก็ทับทิมนะครับ แห้งนะครับทำให้เมื่อเราหยิบนาฬิกาออกมาใส่เมื่อน้ำมันแห้งนะครับทำให้นาฬิกานั้นสึกหรอได้ง่ายกว่านะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องที่หลายๆท่านยังไม่รู้นะครับ ยังไม่ทราบนะครับ ว่านาฬิกาควร service ก่อนนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากถามว่านาฬิกาใหม่นะครับ สามารถล้างเครื่องได้ไหม สามารถล้างเครื่องได้นะครับ เพราะว่าบางร้านนะครับ ไม่ได้ขายนาฬิกาออกไปทันทีนะครับ ก็เก็บนาฬิกาอยู่ในช็อปมากกว่า สอง ปีขึ้นไปนะครับ ก็สามารถล้างเครื่องได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาญี่ปุ่นหรือนาฬิกาสวิสก็สามารถล้างเครื่องได้นะครับ และถ้าหากสังเกตนะครับ กระปุกลานนั้นจะมีสีดำออกมา เนื่องจากนาฬิกานั้นมีการหยอดน้ำมันกระปุกลานที่มีส่วนผสมของกราไฟต์นะครับ ที่มี ค่าความหนืดพอดีกับของไซโก้เลยนะครับ มาจากโรงงานนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยให้ ลานนั้นทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เฉพาะสำหรับนาฬิกาไซโก้เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นสีดำก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ นาฬิกาใหม่ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับนาฬิกาไซโก้แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ เหตุผลที่ต้อง service นาฬิกานะครับที่ควรล้างเครื่องทุกๆสองปีนั้นก็เพราะว่านาฬิกานั้นซีลยางกันน้ำนะครับจะเริ่มเสื่อมในปีที่สองนะครับแล้วก็จะใช้งานไม่ค่อยได้เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับในปีที่สามนะครับก็ควรจะมา service คือเช็คสภาพนาฬิกาก่อนนะครับสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับมาเช็คสภาพนาฬิกาที่ Modify Watch Company Limited นะครับเรามีบริการตรวจเช็คสภาพนาฬิกาของท่านให้ฟรีเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและอีกเหตุผลสำคัญเลยนะครับที่ควรจะ service นาฬิกาก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยน้ำมันหยอดจักรนะครับจะเริ่มเสื่อมสภาพในปีที่สามนะครับน้ำมันเสื่อมสภาพนะครับคือน้ำมันจักรแห้งนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรต่างๆหรือว่าทับทิมนะครับสึกหรอได้ง่ายนะครับและอาจจะเกิดความเสียหายที่หนักกว่าล้างเครื่องก็เป็นได้นะครับจึงแนะนำว่าควรจะมา service ตามระยะเวลาของนาฬิกาที่ สามถึงห้า ปีนะครับแล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับมาดูความสวยงามเมื่อนาฬิกาเสร็จกันนะครับหน้าปัดจะใสขึ้นเพราะว่าเราทำความสะอาดหน้าปัดนาฬิกาให้นะครับทำความสะอาดฝุ่นที่เกาะอยู่ที่ใต้หน้าปัดนะครับตั้งแต่ตอนที่รับนาฬิกามานะครับก็จะเห็นเศษฝุ่นเศษผงต่างๆนะครับอยู่ที่หน้าปัดนะครับช่างหลังจากที่ล้างเครื่องนะครับทีมช่างเราก็จะคลีนทำความสะอาดในจุดนี้ให้นะครับและถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการ service กับทาง Modify Watch Company Limited นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับหรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระรามสามเราจะมีคลิป service นาฬิกาอย่างนี้ลงทุกวันนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับทั้ง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ